你好同学们สวัสดีค่ะนักศึกษาสำหรับบทนี้นะคะคือบททักทายนะคะ ชื่อบทว่าสวัสดี你好นะคะ ในบทนี้เนี่ยเราซื้อก็จะพาพวกเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำศัพท์ แล้วก็การทักทายอย่างง่ายนะคะคำศัพท์คำแรกนะคะคือคำว่าหนีนะคะหนีแปลว่าคุณนะคะออกเสียงอีกครั้งค่ะหนีคุณคำที่สองค่ะคำที่สองออกเสียงว่าหวอหวอแปลว่าฉันค่ะหวอหวอคำต่อไปนะคะคือคำว่าชื่อชื่อชื่อมีความหมายว่าเป็นคือหรือว่าใช่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น我是老师ฉันคือคุณครู你你是เอ่อ同学们พวกคุณคือนักศึกษานะคะคำต่อมาค่ะคือคำว่า好好นะคะ วิธีการออกเสียงก็จะเป็นตัว h r แล้วก็สระอนะคะ好นะคะ มีความหมายว่าดีนะคะ หรือมีความหมายว่าโอเคก็ได้ค่ะ你好你好แปลว่าสวัสดีค่ะมาแปลว่าไหมมาตุ้ยแปลว่าใช่ ตุ้ยแปลว่าใช่เจี้ยวแปลว่าเรียกหรือชื่อนะคะ ยกตัวอย่างเช่น我叫หลี่เผิงฉันชื่อหลี่เผิงนะคะคำต่อมานะคะคำต่อมาคือคำว่า什么什么แปลว่าอะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น他叫什么名字เขาชื่อว่าอะไร名字名字名字มีความหมายว่าชื่อค่ะคำต่อมาค่ะคำต่อมาคือคำว่าเหล่าชื่อออกเสียงตามค่ะเหล่าชื่อมีความหมายว่าคุณครูนะคะค่ะสำหรับคำนี้คือคำว่า谢谢谢谢นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วพวกเราชอบออกเสียงว่าเซี่ยเซี่ยนะคะ ซึ่งมีความหมายว่าขอบคุณนะคะคำต่อมานะคะคือคำว่าบุเคอร์ฉีบุเคอร์ฉีคือไม่เป็นไรหรือว่าไม่ต้องเกรงใจนะคะคำต่อไปค่ะคือคำว่าเหินเหินนะคะ มีความหมายว่ามากค่ะคำต่อมาค่ะคือคำว่าเกาชิงเกาชิงนะคะ มีความหมายว่าดีใจค่ะ หรือว่ายินดีนั่นเองนะคะสำหรับคำศัพท์สุดท้ายนะคะคือคำว่า认识认识นะคะ มีความหมายว่ารู้จักนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กับรูปแบบประโยคนะคะ แล้วก็ประโยคอย่างง่ายในการสนทนากันนะคะ